ขณะที่เหตุสลดที่เรายังคงเกาะติดติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะที่ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของน้องเจ็ดขวบที่ไปติดในรถรับส่งนักเรียน
ใช่แล้ว
ทำให้เสียชีวิต
ครับ
วันนี้ทีมข่าวของเรานะคะไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะซึ่งตำรวจค่ะได้มีการเรียกคุณครูเวรประจำรถแล้วก็คุณครูขับรถนะคะมาทำการสอบสวนซึ่งเบื้องต้นนะคะอยู่ระหว่างของการรอผลชันสูตรทางด้านครูเวรเองก็บอกค่ะว่ารับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นยอมรับว่าขาดความรอบคอบไม่นับจำนวนเด็กให้ดีแล้วก็อยากไปขอโทษคุณพ่อคุณแม่ด้วยตนเอง พันตำรวจตรี ประเสริฐกุลบุตรดีนะคะสารวัตรสอบสวนได้เรียกตัวนายบุญลือแก้วดวงศรีอายุหกสิบสามปีครูที่ขับรถประจำหมายเลขสามของโรงเรียนและนางสาวอารยาอายุวัฒนะตำแหน่งครูเวรประจำรถตู้หมายเลขสามทีนี้จากการสอบสวนนางสาวอารยาบอกว่ารถตู้รับส่งนักเรียนหมายเลขสามเนี่ยออกไปรับน้องจีฮุนตอนหกโมงเช้ามาถึงโรงเรียนเนี่ยตอนเจ็ดโมงยี่สิบ
ครับ
ยอมรับว่าเป็นความประมาทของตนเองที่ไม่ได้เช็คให้ดีไม่ได้นับจำนวนเด็กแค่ชะโงกหน้าเข้าไปดูในรถเมื่อเห็นว่ามีเด็กในรถไม่มีแล้วนะคะก็ไม่ได้เช็คอีกรอบหนึ่งให้เด็กประถมเนี่ยลงมาก่อนแล้วถึงจะให้เด็กอนุบาลลงทีหลังตำแหน่งที่นั่งนะคะของน้องจีฮุนก็คือเบาะเดี่ยวตรงทางเดินซึ่งก็ให้น้องนะคะขยับเข้าไปนั่งข้างในเพราะว่าจะมีเด็กเล็กๆเนี่ยขึ้นมาทีนี้หลังเกิดเหตุก็อยากฝากขอโทษตอนนี้ตอนที่คุณครูเขาพูดอยู่นะคะ ทีแรกเนี่ยอยากฝากขอโทษไปถึงคุณพ่อคุณแม่และจะไปขอโทษคุณพ่อคุณแม่ด้วยตนเองเพราะว่าตนเองเนี่ยรู้สึกเสียใจมากๆเหมือนกัน ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปตรวจและเก็บพยานหลักฐานจากรถตู้เพื่อเอาไปประกอบกับสำนวนทางคดีเบื้องต้นผลชันสูตรนะคะระบุว่าขาดอากาศหายใจส่วนผลชันสูตรอยู่ระหว่างของการเก็บรายละเอียดก็ต้องรอผลทางแพทย์อย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งสักประมาณ สามถึงเจ็ด วัน
ล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับก็มีการตั้งข้อกล่าวหาแก่ครูทั้งสองนะครับในข้อหากระทำการอันเป็นการประมาทเป็นเหตุเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยครับถึงแก่ความตายโดยทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้อนุญาตให้ประกันตัวไปด้วยหลักทรัพย์หรือเงินสดคนละ สองแสน บาทนะครับ ทางด้านของคุณพีรศักดิ์รัตนะนะครับท่านเป็นเลขาธิการกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกระทรวงศึกษาธิการครับ ท่านบอกว่าหลังเกิดเหตุครับก็ลงมาตรวจสอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งใจมาให้กำลังใจครอบครัวที่สูญเสีย แต่ก็ยังไม่พบนะครับพร้อมกล่าวว่าขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยทางโรงเรียนครับยินดีที่จะดูแลและก็รับผิดชอบทุกอย่างทางโรงเรียนเองก็เสียใจครับกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครั้งนี้จึงพร้อมที่จะเยียวยาทุกอย่างจริงๆแล้วเนี่ยนะครับโรงเรียนเราก็มีเรื่องของกฎระเบียบรถรับส่งนักเรียนอยู่แล้วเช่นรถตู้ก็ต้องกระจกโปร่งใสต้องมีคนขับคุณครูประจำรถเคสนี้เนี่ยนะครับจึงถือว่าเป็นการประมาทไม่ยอมตรวจเช็คเด็กๆหลังจากเด็กได้ลงจากรถแล้วซึ่งเบื้องต้นทางกระทรวงศึกษาธิการก็มีกฎระเบียบการลงโทษอยู่แล้วด้วยส่วนเรื่องของทางคดีก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนั่นแหละค่ะไปพบผู้บริหารโรงเรียนนะคะโดยทางผู้บริหารก็ยินยอมที่จะชดใช้เยียวยาในทุกๆอย่างเบื้องต้นก็พูดคุยกันกับทางญาติแต่ก็ต้องรอคุยกันอีกครั้งหนึ่งส่วนเรื่องของมาตรการป้องกันนั้นล่าสุดนี้นะคะก็กำชับไปยังคุณครูทุกคนพยายามป้องกันไม่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกจริงๆต้องไม่เลยนะต้องใช้คำว่าไม่ให้เกิดขึ้นส่วนในเรื่องของบทลงโทษครูเนี่ยทางผู้บริหารของโรงเรียนเองก็วางระเบียบเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วหลังจากที่เปิดเผยข้อมูลค่ะทางด้านนายสิริศักดิ์ซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะก็สั่งการให้รปภ.ของโรงเรียนปิดประตูไม่ให้บุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาในโรงเรียนอีกถ้าไม่ได้รับอนุญาต
ครับ ทางด้านของบรรยากาศนะครับที่บ้านของน้องจีฮุนเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวเราก็ได้พบกับคุณยุพินวชิรโสวรรณครับท่านนี้เนี่ยเป็นคุณย่าของน้องครับเล่าให้ฟังครับว่าน้องจีฮุนเนี่ยชอบหนูแฮมสเตอร์เลี้ยงไว้จำนวนกว่าสิบตัวครับแล้วก็ได้ขนย้ายเอาไปฝากเลี้ยงไว้กับญาติและก็เพื่อนๆเพราะไม่มีคนดูแลซึ่งปกติน้องจีฮุนเนี่ยจะเป็นคนดูแลแล้วก็คอยให้อาหารนอกจากนี้คุณย่ายังเปิดคลิปน้องจีฮุนนะครับที่ได้ถ่ายเล่นกับคุณปู่เล่านิทานอิริยาบถแสดงความน่ารักสดใสของน้องที่บอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องเอ็นดูถึงความน่ารักของน้องจีฮุนเนี่ยฮะ
เด็กขี้เซา
อืม
เขาเป็นเด็กขี้เซาเขาก็ชอบนอนดึกเขาตามพ่อตามแม่ไง
ครับ
แต่ว่าถามว่าปลุกไปโรงเรียนไหมเพราะว่าพ่อแม่เขาจะบอกว่าถ้าไม่นอนฟังนะถ้าปลุกไปโรงเรียนนะ ว่า ไม่เข้าไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็รู้เขาก็ไม่เข้าเขาก็ตื่นมาแล้วมาถึงเขาก็จะต้องหวัดดีคนนู้นหวัดดีคนนี้อะไรเงี้ยแม่เขาจะส่งแม่เขารักมาก bye bye นะเขาก็ bye bye เพราะเด็กอ่ะเราก็คิดเพราะว่าขึ้นรถเราแล้วก็เขาก็เป็นอย่างนี้ไม่ว่าเวลาไหนเขาขึ้นรถเขาก็จะหลับอย่างนี้แหละมันเจ็บมากมันเจ็บจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะทำไมต้องมาเหตุการณ์ที่ต้องมาเกิดขึ้นกับเราอย่างนี้ฉันไม่เชื่อจากอาจารย์เลยนะว่า
อืม
รถอ่ะเขาไม่ล็อกอ่ะฉันไม่เชื่อทำไงฉันก็ไม่เชื่อ เพราะว่าเด็กคนนี้เขาสามารถเปิดรถเองได้เขาเก่ง
เคยเคยสอนเคยอะไร
เขาอยู่กับรถเนี่ยนะขึ้นรถไปกับพ่อกับแม่เขากับปู่กับอะไรแต่เขาไปหมดแต่ทำไมเอาหลานฉันมาทรมานแบบนี้อ่ะ